สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube และกาย เอฟ ซี นะครับเบิร์ดสู่ทุกคนกับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube บ่าวอุบลรถไถซิ่งครับ กราบสวัสดีไปยังแฟนเพจนะครับบ่าวอุบลรถไถเงินล้านครับผม อ๋อคลิปนี้พามาดูของใหญ่ฮะ งานล้มกองดินนะ ไอ้หนุ่มเวทเขียวครับ Kubota เอ็ม เก้าห้าสี่ศูนย์ครับผมโบโบโบยนวมเป็นนวมแหม โอ้ เทดินไว้ฝนตกห่ำเลยครับเนี่ยนี่ เอ้ยเนืดเป็นเนืดเหนียวเป็นเหนียว แหม โอ้เสียงท่อที่เร้าใจมากครับ อ้าว โอ้ แม่ งานเข้าครับสร้างตำนานแล้ว แม่ โอ้โห <laughs> เอา ห่วยห่วยห่วย โอ้มันเลิกตั้งแต่ โอ้ โอ้ เห็นอะไรแล้วหัวหน้าบ้าน <laughs> ขอนมาห้อง เห็นหมูมาหลายล่ะก็อยากจอดเว้าน้ำหมูซื้อๆได้เดียน
หลุมแมคโครพอดี
ตกหลุมกี่ปม ถ่ายเพื่อให้ได้คลิปหนึ่งอ้อรูปหนึ่ง อาจารย์เอาไว้มีดขึ้นเนี่ย <laughs> เก๊กรออีก รถนะครับมันบนบักหอย ว่าสิได้เข้าแต่ไงเออ <laughs> รถนะครับไม่ใช่หอยจูบ
เรียบร้อยพี่น้อง
แม่
อ่าเห็นแนวนี้แมคโคร
<laughs> โอ้ยน้ำหนักบ่ถึง
ยื่นเข้าไป โอ้ยอยากเฮ็ดซอยพี่น้องทำยานมันเพื่อ
เขาว่าผู้ทายบ่ให้เฮ็ดซอยได้ว่าซั่น
ไม่เฮ็ดบ่ได้เด้
ให้เสียเบียร์แล้วขึ้นไปโยมซอย <laughs> บ่ลงเลย
ลงเขาก็มีเด้เรื่อง
แม่นอยู่แล้ว ถ้าแต่เขามันบ่อยู่ได้ว่าติ โอ้ โอ้ ห่วย หัวจังกว่าเก่าอีกแน่อาจารย์ <laughs> อันบ่บ่ ลูกพี่ว่ามันบ่อนคักของว่า
ว่าแล้วพวกเราจอดนี่ได้บ่ รถพวกเราจอดนี่ได้บ่ จอดซื้อนี่หันดากมาหาผมเนี่ย สิไต่โซ่ขึ้นได้บ่
เห็นว่าเพิ่นมีหกล้อซื้อได้ว่าติก็เลยยับลงมาอีกเอาสตอรี่อีก <laughs> ใจเอ๋ว่ามันมอแล้วบางหันข่อยสิงัดแล้วเด้ล่ะว่า ลูกพี่เขาก็ยับลงมาให้เลย
เอามามาอีกลูก
อืม เดี๋ยวมันโอ้มันแสงกำลังเข้าจังหวะนี้ละกองดากพอดี
ผู้เรามาชมความแรงมื้อแรกก็เรียบร้อยแล้ว
คากติถ้าแม่นข่อยมาช้ากว่านี้เฮ็ดจั่งใดวะ เจ้าส่งรูปไปยืนจังแกะอยู่นั่นติโอ้ว่า บ่ข่อยขี่กายไปนี่ล่ะมื้อเช้านี่ เขาว่าโอ้ยล้มกองดินสิโดนอยู่ว่ารถใหญ่วะข้อยก็เลยกลายไปนอนท่าอยู่พุ่นแหล้ว พูดแหละอยู่ป่าพีกพุ่น เออ บ่
เออที่บาทที่ไปนอนอยู่สวนเขาไอ้ตัวแจ้งจับ
โอ้ยเขาเห็นหน้าข่อยเขาก็จักแล้วบางนี่มาเดี๋ยวรถไถก็มาเขาก็ว่า
แต่เป็นดินทราย
ไม่ของข่อยแล้วแต่เดือนพฤษภาพุ่นเด้หน้าข่อย จบปิดฤดูกาลแล้วโอ้ยกอมันกอหัวยังไข่หัวหน้า หญ้าปลูกแหม บ่มันเข้าเด้เข้าบ่ทันแตก กำลังพอเหยาะพอแยะซ้ำของเจ้าอีกละ <laughs> สั่นหัวทัดๆๆๆๆขึ้น
เอิ้นพลัง เอส พี เฮาตีมาบู
อันเอาแอล
แย่งเอาดิ
สี่สิบเจ้าไล่ละสองร้อยมาดึงไง
ห่วยขึ้นบ่ล่ะโอ้ยมันสิอยู่บ่อ้ายซ้ำนี่ต้องให้เพิ่นปั่นลงอีก
ดังเลยดังเลย
ให้ปั่นลงอีกหน่อยอยู่ถ้าเป็นสี่สิบผม
ไปไปไล่เอลห้าศูนย์
เออ
เอลห้าศูนย์ยังสมัยแห้ง เห็นมึงเงินครับลอยๆอยู่ขั้นนี้ต้องมาแห้งเดี๋ยวโดดลงลง
<laughs>
ไปไปคอมเมนต์เจ้าที่ว่าโอ้เจ้าคือผักตลกเนี่ยเจ้าว่าขอพูดครับมัน
โอ้จักมันละลายโอ้ย
ว่าเอลห้าศูนย์ที่ว่าเบิกป้านั่น
คลิป โอ้
สองขั้นนั่น ห่วยเอลห้าศูนย์มันแห้งปานสมัยนี้เจ้าว่า
ห้าศูนย์กับสี่เจ็ดบ่ครับ
เจ้าว่าอันเห็นผู้กันขับมันลอยลอยเจ้าขับสมัยแห้งเลย โดดดงดงแต่ป่าคอยนอนหัวควันอยู่
ลองว่ารูปมัน
อืม
ลงสตอรี่เขาสิทาเขาเบิ่งแล้วบาด
เปิดนะบ่ เปิด AirDrop นะ
โอ้ยของเขามัน iPhone เขาบอกกันหูเรื่องเนาะ AirDrop AirDrop อีหยังบุ อ้าวคลิปนี้ก็สิได้ เบิ่งบักหอยจูบนี่ล่ะพี่น้อง <laughs> ถ้ารถหกล้อมีดินสิใครอยู่
อืมห้องรอมีดินแมน
จอดขวางที่อาจารย์ดึงมาทั้งขวางเลยบาน <laughs> วิ่นทั้งขวางหล่นบ่กล้าไหลมาเฮาดอก
นี่เราขุดสาหน่อยนี่เด้
โอ้เพิ่นก็มาเทพื้นมันซ้ำพื้นให้หน้านี่บ่ครับแม่นบ่ฮอดพื้นเก่ามัน
ตะกี้มันเป็นให้หน้านะเพิ่นเสียสวนมาพี่อีกนะ
เป็นแนวนี้แล้วดิน
โอ้เราก็เลยเอาดินอันนี้มาโปะแม่นอยู่แล้ว
แม่นเพิ่นได้เอาดินตัวนี้มาใส่บาง สิบกว่ามือนี่แหละว่าเอามาใส่พกหนามันเป็นขี้ตมนะตัวลุม มันเป็นขี้ตมเป็นหินเอาขี้ดินตัวนี้เพิ่นสิปลูกพี่
ของแนว จกขี้ดินดากสาขึ้นมาใส่เนาะมันก็
แม่เอาห้องพื้นนะ ต้องเอาดินตัวนี้มาใส่
แล้วอยู่สวนผมก็เนี่ยล่ะขี้หินทางใต้
ดินแมคโครเป็นแนว
เอาเอาขี้ดินดากขึ้นมาใส่มันดีได้มันตุ่มโดนได้ฮะเอาขี้ดินใส่ใส่มันนานซึมลง
แม่น
ถ้าเป็นเอาใส่มาใส่เบิดเหนียวอดน้ำก็เดียวแห้งได้
ว้ายมัน
มันซึมลงดินไว้
ฮอดแต่ปลูกหยังบ่ขึ้นเด้ขี้ดินทรายใส่ล้วนๆ
แม่นดินใส่เอาปกเครื่องอ่ะนะทั้งรวมมันจากนั่นซึมมันน่ะ
ต้องเอาดินดากมาใส่นำ
ดินดาก อ้อมรวมผลสมมันก็ข้างอยู่ดินดาก
แน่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  แล้วสิดึงให้เลยเด้ ฮะ รถสี่ล้อลงเอาหกล้อมาดึงครับ เออพูดละพอดีพอโซ่บ่ถึงแล้วสิตั้งลำใหม่ซะก่อน
ป้อนป้อนเปิด AirDrop นะ เปิด AirDrop นะมาเห็น
เนาะ ว่ากันใหม่คลิปรุ่นครับเดี๋ยวให้เขาดึงซะก่อนบาน